Lion noob, what the fuck?
แอม แอมดาวแอมดาว
Stop cheering people. Focus on your item.
Haste!
เธอ หัวใจกระดาษ เบาๆก็
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Dota 2 นะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น carry กันนะครับหนึ่งในตัวที่หลายๆคนชอบนะครับ เก่งทั้งบุก เก่งทั้งเอาตัวรอด แล้วก็ เก่งทั้ง ยังไงอะ วิ่งไล่ฆ่า คือวิ่งฆ่าดีมากตัวเนี้ย เป็นหนึ่งใน carry ที่ควรจะเล่นเป็นเลยนะครับ สำหรับใครที่แบบฉันจะเล่นตัวอะไรดีเดี๋ยวผมแนะนำเลย Lifestealer หรือ นันเน็กนั่นเอง แต่ใครเรียกตัวนี้ว่านันเน็กนี่คือมึงไม่เด็กแล้วอ่ะ
Prepare for battle.
ถ้าออกของสไตล์ผมก็จะออกประมาณเนี้ยนะ ต้นเกมมาโดนเขารังแกแน่นอนครับ ก็อดทนฟาร์มนะครับ พยายามอย่าให้เกิน 25 นาทีในการฟาร์ม carry นะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ เล่น carry ต้องฟาร์มถึง 35 นาที 40 นาที ก็ได้แหละ ถ้าเพื่อนไหวอ่ะ ฟาร์มไปเถอะ ทั้งเกมอ่ะ ถ้าเพื่อนไหวนะ แต่ถ้าเพื่อนไม่ไหวแล้วมาร้องมันก็ไม่ได้นะ ไม่เอาไม่เอา อย่าบังงอแงอ้าวปาดแตกเลยระเบิด ไม่ช่วย carry เลย no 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 อย่าหาทำนะอย่าหาร้อง อย่าหางอแงนะ คือเล่น carry อ่ะบางทีเลนระเบิดเราก็ต้องทำใจฮะ เพราะว่า เขาเล่นกันได้แค่นี้ เราจะคาดหวังอะไรหรอจริงไหม เราก็ เล่นตำแหน่งตัวเองให้ดีที่สุด เพราะว่าเราคือคนที่ต้องแบกครับ แต่ถ้าเกิดเราแบกไม่ได้จริงๆ ก็ไม่ต้องเสียใจไป เกมมีแพ้มีชนะนะ และ carry ก็เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า เหี้ย โอ้ย support นายลืมเก็บเหรียญว่ะ เหรียญไม่ได้สักกะเหรียญเลย support ไปยืนเฝ้าป้อม ก็ แนะนำนะครับ ลัสเตอร์ไป rank สูงหน่อยก็จะเล่นยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็น rank ล่างๆ คุณก็จะรู้สึกว่า โอ้โห เกมมันช่างง่ายได้อะไรขนาดนี้ เอ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน โอ้ยควายเอ้ยกูรอดีนายมึงแล้วกัน โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ต้องปล่อยตายว่ะ
Bro, what the fuck?
Yes, what the fuck?
I'm okay.
Yes, yes, what the fuck?
I'm okay. I'm just check my food.
Ah, you can play?
I just take my food and I come back and
What the fuck, bro? Do not hit, bro. Idiot.
Everything is control.
Cram down. I just farm. I need farm.
Fuck, bro.
Dire's structures are fortified.
Back, bro. What the fuck? Hey, sniper, go back, bro. What the fuck?
Hey, calm down. นะครับ ก็พยายามฟาร์มนะครับ เราเล่นนะเน็กก็ถ้าเจอตัวศัตรูเลือดเยอะ เราก็จะเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็พยายามฟาร์มครับช่วงนี้ก็มีโอกาส fight ได้ก็ fight ตามอัตภาพ
Do not hit, bro. What the fuck?
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
Hey, lion, do not hit, bro.
Oh no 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 not toxic. Please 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 we can do it.
Bro. Told you, bro. Dumbass.
<laughs> Calm down, Magnus. You need farm. You need bring.
Lion, noob, what the fuck?
And calm down, calm down.
Stop cheering people. Focus on your item.
Haste!
Yeah, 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 yeah.
Carry top country, okay.
โอ้โหเฮีย4-5ครับ แม็กนัทใจบางไปแล้ว ได้สิ คือเมื่อเกมเป็น4-5อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเราไม่ควรถอดใจนะ ถ้าทีมเราเล่นกันเป็นอ่ะเราจะรู้ว่า เกม Dota 2 จะเอื้ออำนวยให้เราได้เปรียบมากไม่ว่าจะเป็นเงินหรือเลเวลนะครับมันจะถูกเทมาที่เราหมดเลย4คนนะ จากที่ถูกหาร5ก็เหลือแค่หาร4เอ้า อะไรครับเนี่ย เฮ้ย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 
Radiant structures are fortified.
ชิคบูบได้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  Oh my god I will put bot. โอเค โอเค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 
Dire's courier
Wait me wait me.
Dire's structures are fortified. The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. Dire's structures are fortified.
Your top tower is under attack.
A story written in blood.
Your top tower is under attack.
Retreat? Never heard of it.
เดฟเอ็นเดฟเอ็น
Your middle tower is under attack.
Toil and trouble takes the lives of two. This one walks towards the three.
ไอ้เหี้ย
Radiant's courier has been killed. Radiant's courier has been killed.
ไอ้เหี้ยตาย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
Enemy's middle tower has fallen.
เอากูซื้อเกิดเหมือนกัน เป็นไงล่ะมึงไอ้สัสบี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  สุดยอดสุดยอด
Torn from ligaments.
กูชนะวะ เป็นยังไงล่ะไอ้น้อง4-5 โหยเอาตรงๆนะโหเกมนี้แม่งเล่นเสียวมาก ถ้า Legion เล่นไม่ดีนะ เรียบร้อย คือผมแม่งก็แบบ เราพยายามไล่เขาสุดชีวิตแล้วไง เพราะมีผมคนเดียวที่พอจะไล่ได้ไล่ Drow Ranger ไหวอ่ะ ก็เลยแบบ ต้องเป็นเราที่ไล่ แล้วให้ Legion Commander ไปแบบ ทำ damage ไง <laughs> แม็กนัทเปเปอร์ฮาร์ด <laughs> ล้อกันใหญ่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ลืม สรุปคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ได้วิธีการเล่น carry นะเน็กเลยนะครับ แต่เป็นวิธีการ <laughs> เอาตัวรอดจากเกม 4 ต่อ 5 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเราก็โชคดีที่ได้ Legion Commander ที่เล่นเก่ง แล้วก็ Lion เล่นเป็น แล้วก็ Sniper นี่ก็จริงๆเขาเล่นเก่งนะ แต่เหมือนแม็กนัทเขาไม่รู้เรื่องมากกว่า ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้เล่นแย่นะครับ ก็เล่นดีกันอยู่ แต่ว่ารู้สึกจะมี Witch Doctor นี่แหละที่พยายามโยนๆนะก็ เกมนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะครับ ก็เป็นกำลังใจง่ายในการคอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ